อันนี้ก็จะเป็นค่ำที่สองนะครับนี่ ค่ำไอ้เขาเอิ้นค่ำข้างๆคอกม้านะครับ นี่แหละอีกค่ำหนึ่งครับที่ผมเฮ็ดงานนะครับ ค่ำนี้สิใหญ่จักหน่อยนะครับนี่ มีประมาณสิบ โค้งมั้งครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปลูกบักแตงนะครับ บักแตงก็เก็บไปมื้อเช้านะครับ เลยยังบ่ทันได้มีหมากปานใด ส่วนนี้เพิ่นก็ปลูกบักเขเลนนะครับ ปลูกไปประมาณสองสามมื้อแหละ กำลังใหญ่ ข้างๆนั่นก็จะเป็นคอกม้านะครับ หม้องเขาเจ้าเลี้ยงม้านะ อันนี้พันธุ์บักขี้เลนมันเหลือครับนี่ เราเอามาไว้เอาไว้ถ้าไอ้ ปลูกแทนต้นที่มันตายนะครับ เป็นเป็นบักขี้เลนใหญ่นะครับบ่แม่นบักขี้เลนน้อยตัวนี้ บักขี้น้อยขี้เลนน้อยเพิ่นสิปลูกอีกสวนหนึ่งนะครับ มีสิมีบักขี้เลนใหญ่ที่เก็บเป็นพวงแล้วก็ ฝั่งนี้น่าจะเป็นบัก ไอ้บักขี้เลนใหญ่ที่เก็บเป็นหน่วยนะครับ คนละอย่างกันนะครับ มีหลายสายพันธุ์หลายแบบ เอ้พันธุ์มัน มันเหลือครับเพิ่นก็เอามาไว้ ไว้ให้ดำแทนต้นที่มันตาย เพื่อมีต้นตายนะครับ เจ้าก็ได้ปลูกเป็นร่องคูแบบนี้นะครับนี่ ก็เฮ็ดมาห้าปีนะครับห้าปีสามเดือนแล้วสวนนี้ก็ได้ บัดนี้ก็ได้เมียบ้านนี้จากแล้ว ครบห้าปีสามเดือนแล้ว คือเล่นก็ที่เป็น รุ่นน้องกับคนใหม่นะครับก็ได้เฮ็ดต่อไป จั่งใดผู้มาใหม่ก็สู้ๆนะครับได้มาแล้วก็ได้ ไปให้ฮอด ฝันนะครับ ฝันจากใดแนวใดก็ไปให้ฮอดนะครับผม ผมกลับบ้านไปวันนี้ก็ที่ ครับได้ไปหาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถ่ายรถสิบล้ออยู่เมืองไทยพู้นล่ะครับบัดนี้สู่พี่น้องเบิ่ง มันที่มีอยู่สามสวนนะครับสวนผมเฮ็ดงานเดี๋ยวมื้อ แต่ที่ถ่ายอีกสวนหนึ่ง ให้เบิ่งนะครับ สวนนั้นที่อยู่ไกลจักหน่อยนะครับสวนนั้น อยู่ฝั่งทางพู้นเอิ้นฝั่งไอ้ทางจัดนะครับ เมียงจัดกับเมียงปากกาก็ติดกันแหล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้องพักหม้องเซานะครับผมเฮ็ดเองนี่แหละ หม้องพักหม้องเซานั่งกินข้าวมา สี่ปีห้าปีก็หม้องนี้แหละครับ อันนี้ก็ของบ่าว เป็นไอ้เตียงบ่าวคิด Channel ครับ อันนี้ของผมครับนี่เทือบนี่ พอนั่งกินข้าวนอนเว้นยามมื้อเที่ยงครับ นี่มีผ้าปู ข้างล่างก็ผ้าปูหายไปไสแล้ว นี่จะแม่นนี่แหละผ้าปูนี่ เพิ่นเอามาปูนอน อันนี้ก็ลูกรถพ่วง ที่ผมถ่ายลงในคลิปไปแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสวนที่สามนะครับ อยู่จัดพู้นล่ะครับ